เมื่อวานที่มี บอกว่ามีเรื่องของ กรมแผนที่ทหารมายืนยันว่าอยู่ในเขตสปก.นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมออกมาผมจะชี้แจงทั้งหมดนะครับ
แต่เหมือนกับว่าทางนายกเองนี่ก็บอกว่ากรมแผนที่ทหารบอกว่าเป็นแนวกันชนแล้วแนวกันชนนี่ก็คือจะไม่จัดสรรแล้ว แต่สรุปแล้วคือที่ไปตรวจสอบก็คือ
ไม่มีหรอกครับแนวกันชนนะครับ พระราชกฤษฎีกาเราแบบไหนก็แบบนั้นนะครับจะมาบอกว่าตรงนั้นเป็นแนวกันชนไม่ใช่ครับ
ยืนยันว่าที่ตรงนั้นก็คือเป็นที่อุทยานใช่ไหมคะ
ครับที่ตรงไหนก็ตรงนั้นไม่มีแนวกันชนหรอกครับไอ้คำว่าแนวกันชนนะก็คือแนว หลอกลวงหรือเปล่านะครับต้องพูดชัดเจนว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีพระราชกฤษฎีกา จะเอาช่องว่างนั้นเป็นแนวกันชนไม่ใช่ครับผมยืนยันวันนี้นะครับเรายืนยัน ด้วยหลักฐานที่เรามีอยู่แล้วก็หลักฐานนี้เราใช้ในชั้นศาลมานับเป็น10 30 ปีมาแล้วนะครับจะบอกว่าตรงนั้นจะเป็นช่องว่างแนวกันชนผมยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน
แต่เขาบอกแนวกันชนนี่ก็คือจะไม่ออกเป็นที่สปก.แต่จะให้เป็นแบบว่าผืนป่าให้ชาวบ้าน
ไม่เกี่ยวครับแนวนั้นเป็นแนวของอุทยานครับไม่มีแนวกันชน
มันเป็นคนละเรื่องใช่ไหมคะ
มันคนละเรื่องกันครับถ้าเป็นพูดภาพรวมทั่วไป
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นความบริสุทธิ์ใจที่ออกมาแถลงข่าวแบบนั้นนะครับรีบทำเลยครับ ยังมีป่าสงวนป่าแนวกันชนที่เป็น buffer zone นะครับท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้แนวกันชนคือ buffer zone นะครับไปดูมาตรา 18 ของอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศเป็นเส้นสีฟ้าครับ ท่านไปดูนะครับว่าแนวกันชนของ buffer zone เนี่ยห่างจากแนวอุทยานแห่งชาติหรือป่าอนุรักษ์เราเนี่ยห่างออกไป3 กิโลเมตรนั่นคือเรียกแนว buffer zone นะครับไม่ใช่เอาช่องว่างของ ป่าไม้ถาวรหรือว่าเส้นที่ขีดบอกว่าเป็นไม่ได้อยู่ในอุทยานเป็นสปก.ตรงนั้นเป็นแนวกันชนไม่ใช่ครับผมยืนยัน 100% ว่าเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวพิสูจน์ความจริงกันครับ
แปลว่า One Map เนี่ย แปลว่าแผนที่ One Map ที่เอามาใช้ไม่ได้จริงใช่ไหมคะ
One Map ยังไม่ได้ประกาศใช้ครับ นะครับแล้วก็คนที่อยู่ในคณะกรรมการ One Map นะครับก็เป็นคนเดียวกันนะครับที่มาอ้างแล้วก็ออกเอกสารเรียนนายกรัฐมนตรีนะครับว่าจะเป็นเอกสารถูกต้องไม่ถูกต้องเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตรงนี้ มีโอกาสที่จะไปพูดคุยหรือว่าชี้แจงอธิบายกับท่านนายกรัฐมนตรีไหมคะ
ถ้าท่านนายกให้โอกาสผมไปคุยให้ผมไปชี้แจงหรือให้โอกาสทางกรมอุทยานหรือเจ้าที่ที่ปฏิบัติจริงเนี่ยเข้าไปชี้แจงเนี่ยผมพร้อมที่จะไปชี้แจงท่านแล้วก็ ให้ความชัดเจนและความแม่นยำและความถูกต้อง ต่อผืนป่าทั่วประเทศว่ามันเป็นเรื่องจริงยังไง กับการตัดสินของกรมแผนที่ทหารนะครับผมบอกเลยครับว่าท่านต้องพูดความจริงทั้งหมดนะครับถ้าท่านพูดความจริงทั้งหมดเอารายละเอียดทั้งหมดมาคุยกัน ผมว่าจบง่ายแต่ถ้าเป็นแบบลักษณะนี้ไม่จบแน่นอน
ท่านคะตั้งแต่เกิดเรื่องได้คุยกับรัฐมนตรี
ครับ
ท่านพัชรวาทไหมคะท่านได้มีการสอบถามอะไร
อ๋อท่านสั่งการอยู่แล้วเรื่องความถูกต้องและแม่นยำและรอบคอบ ก็ให้ผมเดินหน้าเลยไม่มีปัญหาครับ
แปลว่าท่านก็คือให้คุณชัยวัฒน์เดินหน้า
ใช่ครับท่านบอกแล้วว่าเรื่องความถูกต้องเรื่องการอนุรักษ์ป่าเรื่องแนวเขตเขาเชื่อมั่น ทางเราอยู่แล้วไม่งั้น ท่านก็ต้องปล่อยผม ลอยคอสิวันนี้ท่านก็บอกว่าถ้าถูกต้องทำเลยไม่มีปัญหาครับ
แปลว่าการที่เรียกผู้ใหญ่ออกก็ ระทรวงทรัพย์ไปคุยกับท่านรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยมันเข้าใจกันคนละเรื่องใช่ไหมคะหรือว่ามันรายละเอียดมันไม่ตรงกัน
คือผมว่าผู้ใหญ่ เองฝั่งทางกระทรวงเกษตรนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่ท่านพูดว่าแนวซ้อนทับเป็น buffer zone อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าตรงนั้นมันคืออะไรนะครับแนวเขตป่าอนุรักษ์คืออะไรนะครับในส่วนของป่าชุมชนคืออะไร นะครับไม่ใช่ว่าขีดเข้ามาดูในเขตป่าอนุรักษ์แล้วก็บอกว่าตรงนั้นจะเป็น buffer zone การออกแล้วจะให้ป่าเป็นป่าชุมชน หรือปลูกป่าร่วมกันไม่ใช่ครับ วันนี้นะครับ คำพิพากษาศาลทุกๆคดี นะครับที่อยู่ในระหว่างนี้ที่เราตัดสินไปแล้วนะครับแสดงว่าเราผิดดิ นะครับไม่ว่าคดีต่างๆเนี่ยแสดงว่าเจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะเจ้าที่ของอุทยานแห่งชาติต่างๆทั่วประเทศและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนผิดถูกไหม
ถ้างั้นแนวทางที่ถูกต้องในการแก้ปัญหาเรื่องนี้คือยังไงคะ
ความถูกต้องก็คือทุกคนพูดความจริงเอาหลักความจริงมาเอาหลักวิชาการมานะครับโดยเฉพาะ กรมแผนที่ทหารนะครับต้องเรียงลำดับความถูกต้องมาก่อนและความซื่อสัตย์ของตัวเองมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าท่านเอากระโดดไปกระโดดมาแล้วก็เอาเป็นป่าไม้ถาวรมาเป็นแนวเขต อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ อันนี้ผมต้องเรียนว่าเฮ้ยผมก็เรียนมานะครับผมก็เรียนมาทุกเรื่องเหมือนกันไม่เรื่องเกี่ยวกับการ survey การรังวัดการจัดทำแผนที่ผมเนี่ย รุ่นแรกที่ทำ field book นะครับการถ่ายทอด field book ขึ้นอยู่ใน shapefile ดิจิตอลเนี่ยมันมีความชัดเจนเพราะ field book ที่ขีดลงไป1:250,000เนี่ยมันมีความกว้างถึงขนาด300 เมตรนะครับมันขยับสวิงไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้เพราะฉะนั้นต้องลง ground check พื้นที่ การปรับแผนที่จาก field book มาลงในระบบดิจิตอลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันคลาดเคลื่อนเพียง5 เซน นะครับและท่านจะมาบอกว่าแนวนี้แหละครับที่ถูกต้องเป็นแนวของสปก.หลักสปก.มีไหมครับ ผมถามก่อน เส้นของกรมพัฒนาที่ดินที่บอกว่าการจำแนกออกให้สปก.เนี่ย มีหลักหมุดไหม นะครับไม่ใช่ขีดบนกระดาษแล้วบอกว่าใช่นะครับก็ผมมีหมุดมีแผนที่มีงบประมาณมีถนนรอบแนวเขตอุทยานใช้ งบประมาณตั้ง145 ล้านนะครับ แต่กรมพัฒนาที่ดินแล้วจำแนกออกมาให้สปก.เนี่ยขีดในกระดาษอ่ะ แล้วจะบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกต้องอ่ะ ก็ใช้วิจารณญาณกันดูแล้วกันว่า ของใครที่น่าจะเชื่อถือมากที่สุดนะครับเจอที่ศาลครับทั้งหมดนะครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชัยวัฒน์ไม่ยอมตบหน้านายกได้
รอประธานกรรมาธิการมาก่อน ตามเข้ามาแกยังไม่มาเลย